นี่คืออีกหนึ่งหลักฐานนะว่าต่อให้เราไม่ได้มีพื้นฐานอะไรมาก่อนน่ะเราแค่มีใจในการฝึกอ่ะแค่แบบมีใจในการฝึกมีใจในการลงมือทำในการหาความรู้อ่ะเราก็สามารถเป็นช่างสักได้นะเว้ยเดี๋ยวมิมจะให้ดูนักเรียนคนนี้เพิ่งจะเข้ามาเดือนเดียวเองนะก็เริ่มลงคนจริงแล้วเริ่มอะไรแล้วแต่ก็คือยังไม่ได้เก่งมากอะนะเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าเพิ่งจะเดือนเดียวเองนะก็เริ่มจะจัดเตรียมตัวอยากจะเปิดร้านแล้วอะไรแล้วก็คือกำลังเตรียมตัวอยู่นะเริ่มรับลูกค้าบ้างแล้วเริ่มมีผลงานลงคนจริงบ้างแล้วอาจจะยังไม่ได้ดีมากเพราะว่าเขาก็กำลังค่อยๆพัฒนาอยู่อันนี้มันคืออีกหนึ่งหลักฐานว่าต่อให้เราไม่ได้มีพื้นฐานอะไรมาก่อนเราไม่ได้มีต้นทุนชีวิตเราไม่ได้เก่งอะไรเราไม่ได้มีใครแบบมาช่วยสนับสนุนอย่างเงี้ยเราก็สามารถเป็นช่างสักได้นะเว้ยอย่างเช่นนักเรียนคนนี้ตอนเข้ามาเรียนก็ไม่ได้มีใครสนับสนุนอะไรมากนักหรอกเพราะว่านักเรียนบอกกับมิมว่า มีคนบอกเขาว่าทำไมถึงต้องมาลงเรียนคอร์สราคาเป็นหมื่นทำไมถึงไม่ฝึกเองทำไมถึงไม่ไปหาถามคนอื่นเขาเอาฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยมิมจะบอกว่าก็จริงอย่างที่เขาพูดอ่ะมันก็จริงว่าเราก็สามารถไปถามคนอื่นได้เราก็สามารถแบบเรียนรู้ด้วยตัวเองได้แต่ว่ามิมจะบอกว่าคนเราอ่ะบางทีอ่ะมันมีความเกรงใจนะเว้ยที่เราจะต้องไปถามคนอื่นแล้วคิดดูว่างานสักอ่ะปัญหามัน108นะมันไม่ใช่แบบว่าเจอปัญหาหนึ่งแก้จบแล้วจบเลยไม่ใช่นะเดี๋ยวเจอปัญหาหนึ่งแก้เสร็จเจออีกปัญหาหนึ่งแก้เสร็จเจออีกปัญหาหนึ่งเราจะเจอปัญหาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆตลอดทางอ่ะต่อให้คุณจะทำงานสักมาแล้ว3ปี5ปีเราก็จะเจอปัญหาไปเรื่อยๆระหว่างทางอ่ะอย่างน้อยอ่ะคือถ้าเรามีครูอ่ะเราก็ยังถามคนคนหนึ่งได้ใช่ไหมเรายังรู้ว่าตัวครูเขาอ่ะเขาแก้ปัญหายังไงเราอาจจะไม่ได้ถามแค่ครูเราอาจจะถามเพื่อนๆในคอร์สเรียนเพราะว่าพอตอนที่เรามาเรียนอ่ะเราก็จะมี community อ่ะเขาเรียกว่าอะไรมีกลุ่มกันอย่างเงี้ยเราก็ไป add คุยกันได้หรือว่าเราก็ไปติดตามผลงานเพื่อนในคอร์สเรียนได้ทักคุยกันได้อะไรได้อย่างเงี้ยอย่างน้อยเรายังมีคนที่ร่วมทางไปเหมือนกันพอตอนที่มิมตอบการบ้านนักเรียนใช่ไหมมิมก็จะโพสต์ลงไปในกลุ่ม Facebook อ่ะที่ทุกคนก็จะรวมกันอยู่ในนั้นอ่ะคนนั้นเป็นแบบนั้นคนนี้เป็นแบบนี้คนนี้เจอปัญหาแบบนั้นคนนั้นเจอปัญหาแบบนี้และนักเรียนที่อยู่ด้วยกันเยอะๆอ่ะพอโพสต์การบ้านนึงไปการบ้านนึงไปแต่ละคนก็ส่งมาภาพ2ภาพ3ภาพทุกคนก็จะเจอปัญหาคล้ายๆกันเราก็จะมีวิธีการจัดการปัญหาของเราในแบบที่เขาเจอมาเราอาจจะเจอด้วยพอดีเราก็จะได้จัดการแบบเขาได้การที่มาโรงเรียนมันมีอะไรหลายอย่างที่คนนอกอาจจะไม่เข้าใจอย่างเช่นเพื่อนของนักเรียนอ่ะก็บอกว่าทำไมถึงต้องไปโรงเรียนขอเรียนต้องเป็นหมื่นทำไมถึงไม่ไป ฝึกเองหาข้อมูลเองแล้วก็ไปหาถามเพื่อนๆตามร้านสักอะไรอย่างเงี้ยแล้วคิดเหรอว่าเขาไม่ทำแบบนั้นมาก่อนแล้วอ่ะก่อนที่เขาจะจ่ายเงินอ่ะมิมเชื่อว่าหลายๆคนก่อนที่จะจ่ายเงินเขาก็ทำแบบนั้นมาก่อนแล้วหาข้อมูลเองทุกช่องที่สอนสักอ่ะมิมเชื่อเลยว่าทุกคนจะติดตามหมดแหละทุกช่องทุกคลิปวิดีโอที่มีโพสต์ลงในแอปแดงแอปดำแอปเขียวน้ำเงินฟ้าอะไรเนี่ยทุกคนติดตามหมดแหละทุกคนดูหมดแหละทุกคนถามหมดแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่เราติดตาม ที่เราถามแล้วเขาจะให้คำตอบนะมันก็น้อยอะเอาจริงๆนะที่เราจะถาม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 อย่างเดียวเพราะคนเราอะมันจะต้องเรียนรู้จากหลายอย่างเรียนรู้จากตัวอย่างเรียนรู้จากการสอนแบบ how to อ่ะทำให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของคนอื่นมันมีอะไรหลายอย่างนะอย่างเช่นนักเรียนคนนี้เขาก็ตัดสินใจมาลงเรียนซึ่งก็เรียนได้เดือนเดียวถามว่าผลงานโอเคหรือยังก็ยังไม่ได้โอเคขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ยังต้องฝึกต้องตามงานกันอยู่เหมือนกันต้องตอบการบ้านกันเยอะอยู่เหมือนกันแบบตอบการบ้านให้นักเรียนคนนี้แต่ละทีเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะนะเจ็บคอมาก <laughs> แบบนักเรียนก็คือเขาก็พยายามใช่ไหมเขาก็ส่ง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 มาให้ดูอย่างเงี้ยหลายภาพแบบมิ้มก็ตอบการบ้านให้เขาไปเป็นชั่วโมงแต่ละรอบก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างเงี้ยเขาก็พยายามเต็มที่ของเขาแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในเส้นทางของการพัฒนาอาจจะยังไม่ได้ดีมากตอนนี้แต่ว่ามันอยู่ในเส้นทางของการพัฒนาถ้าเรารู้ว่าผิดพลาดตรงไหนถ้าเราเจอว่าผลงานเรามันไม่ดีตรงไหนมันผิดพลาดตรงไหนแล้วเราพยายามหาข้อผิดพลาดให้เจอแล้วก็ไปปรับปรุงแก้ไขอ่ะเราก็จะพัฒนาได้เร็วประมาณนี้นะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งกำลังใจแล้วกันที่อยากจะบอกว่าต่อให้เราไม่ได้มีพื้นฐานมาก่อนเลยอ่ะก็อย่าเพิ่งท้อเราก็สามารถเป็นช่างสักได้บางคนอาจจะไม่ได้เรียนก็ไม่เป็นไรก็อาจจะเหมือนที่มิ้มบอกไปตอนต้นก็ได้อาจจะถามคนนู้นคนนี้เหมือนที่เพื่อนนักเรียนบอกอย่างเงี้ยอาจจะถามคนนู้นคนนี้ก็ได้ถ้าเราไม่ได้มีครูในการแนะนำอ่ะมันก็อาจจะต้องดิ้นรนมากหน่อยแต่มิ้มเชื่อว่ามันทำได้อยู่แล้วนะคะสู้ๆนะทุกคนมิมก็ยังเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะอีกนานขนาดไหน <laughs> มิมก็ยังจะทำคลิปให้กำลังใจทุกคนเหมือนเดิมนะตอนนี้มิมก็ทำคลิปแบบเนี้ยมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะมิมก็เชื่อว่าถ้าใครเรียนรู้ตั้งแต่คลิปต้นๆจนมาถึงตอนนี้ก็น่าจะสามารถนำไปปรับใช้แล้วก็เป็นช่างสักได้ตั้งนานแล้วนะมิมได้รับ แชทของนักเรียนคนหนึ่งวันนี้นะบอกว่าทักมาบอกว่าทำภาพแนวเสือได้เพราะคลิปมิมเลยมิมขี้เกียจเปิดแชทให้ดูต้องหาขี้เกียจเปิดนั่นแหละนักเรียนก็ไม่ใช่นักเรียนในคอร์สนะก็เป็นนักเรียนที่เรียนหน้าเพจอะไรเงี้ยเขาก็ทักมาบอกว่าทำภาพเสือได้เพราะว่าดูคลิปจากมิมเลยมิมก็ดีใจนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะใครกำลังเริ่มฝึกสักอย่างเงี้ยถ้าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงก็สามารถไปดูคลิปฟรีๆหน้าช่องมิมได้มีเป็นพันๆคลิปใครเริ่มต้นจากศูนย์ใช่ไหมไม่รู้จะใช้อุปกรณ์ยังไงไม่รู้จะตั้งเข็มยังไงไม่รู้จะใช้เครื่องแบบไหนหน้าช่องมิมมีหมดถ้าสมมติว่าหาในแอปดำไม่เจอใช่ไหมเพราะแอปดำมันจะเป็นคลิปแบบคลิปสั้นอะไรเงี้ยก็ไปดูในแอปแดงหรือว่าช่องทางหลักของมิมก็จะเป็นแอปฟ้านะคะเข้าไปดูในแอปฟ้าก็ได้แอปฟ้ามันจะมี คลิปสั้นคลิปยาวแล้วมันก็จะมีโพสต์ตลอดแต่ว่าในแอปแดงบางทีก็จะนานๆแบบโพสต์ที่นึงแบบอาทิตย์นึงโพสต์ 2-3 คลิปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าถ้าเป็นแอปฟ้าอย่างเงี้ยก็จะมีโพสต์คลิปสอนทุกวันแล้วก็แอปดำอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะลงบ้างไม่ได้ลงบ้างเพราะว่ามิมไม่ค่อยได้ทำคลิปสั้นเท่าไหร่โอเคประมาณนี้นะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนสักลายออนไลน์นะก็ทักมาที่บ้านเขียว @IAMMIM แล้วแจ้งมินว่าสนใจเรียนสักลายออนไลน์นะมีคอร์สเริ่มต้นราคาตอนนี้คอร์ส pre-order ก็ 2,900 นะแล้วก็ขยับราคาไปเรื่อยๆมันก็จะมีหลากหลายคอร์สนะก็ทักมาคุยกับแอดมินได้นะคะ